มาแล้วครับขบวน 536 นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านหัน 15:36 นาทีนะครับ ตามหลัง 432 ไปเลยนะครับขบวน 536 ตอนนี้ 432 ก็ออกบ้านออกเมืองพลไปแล้วนะครับ วันนี้มาครบนะครับรถสินค้า มาครบทุกขบวนเลยครับ GEA 4558 นะครับทำขบวนมานะครับ